สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะเฮาก็สิมาเบิ่งการแข่งขันฟุตบอลนะคะแต่ว่าลูกสาวยางคือหายางหาผู้ชายก่อนแท้ นี่ค่ะเฮาก็มาเบิ่งนะคะ ผู้ชายเตะบอลโอ้ยสะออนเด้เฮาก็มาขายของนะคะ อยู่หลังรถนี่ นี่ค่ะ โอ้ยใจสั่น เฮาก็ซอมเบิ่งผู้บ่าวนะคะพี่น้อง อยู่หลังรถเฮาก็จอดซอมเบิ่งแนมเบิ่งอ้ายอยู่กับเขา โอ้ นี่ค่ะดิฉันก็นั่งอยู่กับน้องสาวสองคนนะคะ อยู่ท้ายรถ ซอยกันขายของค่ะพี่น้อง จะทำยังไงได้ก็ใจมันรักนะคะ เบิ่งแหน่โอ้ย ฉันอยากให้มีงานฟุตบอลแบบนี้จักร้อยมื้อไปเลยฉันสิมาขายของซุมื้อไปเลยค่ะ เราก็เก็บภาพบางส่วนมาให้เบิ่งนะคะ นี่ข้างสนาม ข้างสนามก็เริ่มฟ้อนเริ่มม่วนแล้วนะคะ เขาก็สิมีเปิดเพลงคลอเบาๆ สนุกมาก ม่วนทั้งคนเตะทั้งคนเชียร์เลยค่ะ ทั้งคนขายของ อิฉันก็ลุ้นไปนำเขา ม่วนหลาย แต่สิ่งที่บ่น่าเกิดขึ้นก็คือ มันมีการแข่งบอลสามคู่ คู่ที่สี่กำลังสิแข่ง ฝนตกอีฉันหอบของสาละวันค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ได้เมือเรือนค่ะ สรุป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง